ฮะ
ที่เป็นห่อห่อ
大家好，这是我在泰国北部帕府。สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่จังหวัดแพร่นะครับ
ค่ะค่ะ อ่าเป็นห่อห่อ
นี่กำลังทำ ข้าวอะไรคะ
ข้าวคั้นจิ้นเหมือนเป็นห่อนะคะ
ข้าวกันจี อ่า
นี่ยังไม่ได้ห่อ
ยังไม่ห่อก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ใส่อะไรบ้างฮะ
ค่ะ อ๋อก็มีข้าวมีหมูอะ
ข้าวหมูข้าวเหนียวใช่ไหมคะ
มีหมู ไม่ข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวยอ๋อ
หุงข้าวสวย
อืม
ข้าวสวย ใส่เลือด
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 แล้วก็มาคั่วคั่วคั่วนะฮะ
ค่ะ
คั่วแล้วก็เอามาเล่นนะ
มานึ่งอีกทีหนึ่ง มาผสมหมูผสมเลือด เอามานึ่ง
อ๋อ นี่ใช้ปลายอะไรปลายตองเหรอ
อ่า ใส่ใบตองตองห่อ
用香蕉叶，
ไปนึ่งแล้วมันหอมหอมใบตอง
用香蕉叶蒸这个米饭特别的香。
ซื้ออะไรมาเยอะแยะน่ะ
มาดูก่อน เป็นรีวิวร้านเหรอ
เออ ห่อด้วยใบตอง แล้วเอาไปนึ่ง
อ๋อ
นึ่งเสร็จปุ๊บมันก็เป็นแบบนั้นแหละ
อ๋อ
ขายห่อละ10 บาท
คนละ10 บาทเนาะ
อ่า10 บาท รีวิวไปเลย สายลมจอยสายลมจอย
<laughs> ป้านง ขอให้ห่อหนึ่งให้ดูหน่อยสิ
เดี๋ยว แป๊บ
ครับใช่ครับ นี่คือวิธีทำข้าวกันจี้นะครับ
ข้าวกันจิ้น ผสมหมู นี่ ใส่ซีอิ๊ว นี่ ห่อหนึ่ง
วันหนึ่งทำกี่ห่อครับ
วันก็70-80
70-80
70-80ถ้าหน้าเทศกาลก็เยอะหน่อย วันก็ร้อยกว่า
ห่อละ10 บาทคุ้มค่าเนาะ
เออใช่พอแล้ว
นึ่งกี่นาทีฮะ
อากาศตุ๋นข้าวก็ ครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครึ่งชั่วโมงนะครับ
อ๋อครึ่งชั่วโมง กว่าข้าวจะเด้งอีก
今天我们的介绍就到这里了。
อืม
การแนะนำอาหาร ขึ้นชื่อของจังหวัดแพร่ก็ถึงวันนี้นะถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ใช่ใช่ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ